เช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้าดูดี
กาแฟบลูคัพที่ร้าน S&P ซูกิชิร้านบาร์บีคิวสไตล์เกาหลีและอาหารญี่ปุ่นครับคุณน้องครับ
คุณพี่คะ คุณประจักษ์
ครับวนิดา
วันนี้วันเข้าหอของเราอย่ารอช้า
ใช่แล้วครับวนิดาผมรักวนิดาจริงๆเลย
ถอดออกเลยใครเนี่ยใครจะถอด
ต้องโหเจ็บมาก
จริงเหรอคะ
เจ็บมากเลยครับวนิดาครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้พี่ติ๊กโอ้เลือดไหลเลยฮะเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
เอาละครับขึ้นเตียง
ต่อได้ค่ะ
พี่ได้ไปซื้ออุปกรณ์มานะฮะให้วนิดาลองเล่นดูนะฮะ
อุ้ยมีอุปกรณ์ด้วย
มี
โอ้โหแซ่
ใช่แล้วครับ
มีโซ่ไหมคะ เอาเทียนด้วย เอาเทียนมีเทียนด้วยแม่เจ้าเอาธรรมศา
อ่ะพร้อมแล้วไหมครับที่รักวนิดา
พร้อมแล้ว
งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับเคล็ดลับในการบริหารชีวิตบนเตียงให้ดีขึ้น
1 2 3อ้าว อะไรเนี่ยอยู่ดีขายก๋วยเตี๋ยวงอกไม่งอก งอกไม่งอกนี่อะไร คุณพี่
รายการ
หมดกัน
รายการนี้เป็นรายการก่อนบ่ายไปแล้วนะฮะทางช่อง9นะจะบอกว่าจริงๆมันก็คือเรื่องการกรนนั่นเอง
ปกติกรนไหมคุณอะ
ผมกรนหนักมาก
จริงเหรอ
ผมเข้าปากผมเข้า
อะไรอะ
ผมเข้าปาก ผมเป็นคนที่กรนบ่อยมากนะฮะกรนหนักมากกรนก็ไม่ได้ดังมากหรอกแต่ว่ามีคนเขาบอกว่าผมกรนนิดนึง
ใครบอก
คุณแม่
คุณแม่ในห้องเดียวกับคุณเหรอ
คุณแม่เดินผ่านแวะมาตอนกลางคืนดึกๆต้องเปลี่ยนเรื่องได้ป่ะนะฮะก็คือกรนนิดนึงนิดนึงใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่ามันหลายๆคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันคุณกรนไหม
คุณพ่อกรน มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่า
เอาใหม่คุณกรนไหม
ไม่กรนค่ะ
ไม่กรนเลยรู้ได้ไงว่าไม่กรน
ไม่กรนจริงๆ
ถามแฟนยัง
แม่บอกแม่เดินผ่านตอนกลางคืนเราได้ยินไม่ได้ยินไง โอเคไหม
คุณพ่อกรน
พ่อกรน
ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับสามีภรรยานะเพราะว่าบางทีสามีกรนหนักมากภรรยาก็นอนไม่ได้
นอนไม่ได้
แต่น้อยคนจะรู้ว่าการกรนเนี่ยมันจะนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าโอ้อีกหลายอย่างที่ตามมา
ด้วยเหรอคะ
แน่นอนนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเทคนิคในการนอนแบบไม่กรนจะทำยังไงบ้างท่าในการนอนหรือวิธียังไงที่คุณจะนอนบนเตียงเนี่ยแล้วทำให้คุณกรนน้อยลงนะครับเราจะต้องขอเรียนเชิญนี่หมอของผมเลยแหละฮะ นายแพทย์พงศธรโตวิวัฒน์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโสตศอนะครับแล้วก็ นาสิกและภูมิแพ้นะครับจากโรงพยาบาลพระราม 9 นั่นเองขอต้อนรับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
นี่คุณหมอผมเอง
คุณหมอนอนเลยค่ะคุณหมอ
ยังอย่าเพิ่ง คุณหมอนี่ไม่เหมือนหมอหูคอจมูกเนาะเหมือนหมอหน้านะ
คุณหมอหน้าใสมาก
ขอบคุณครับ
หล่อจังเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นหมอประจำตัวผมนะครับผมจะไปหาคุณหมอบ่อยปรึกษาเรื่องของเนี่ยเรื่องของการหายใจนะฮะ
อ๋อเป็นคนไข้เหรอคะคุณหมอ
ต่างๆนานา
เป็นคนไข้ผม
คะ
ผมเป็นคนไข้ที่ดีไหมครับคุณหมอครับ
ดีมากเลยครับ
เยี่ยมครับคุณหมอฮะแล้วฮะทีเนี้ยพูดถึงเรื่องของการกรน มันอันตรายมากใช่ไหมคนที่อาจจะไม่ทราบ
กรนจริงๆไม่อันตรายแต่มันจะมีภาวะหยุดหายใจแทรกเข้ามาด้วยซึ่งเราตอบไม่ได้เราดูจากการกรนเป็นตัวเบื้องต้น
ครับ ครับ โอ้
ครับ
หยุดหายใจตอนกรนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตอนนอนเลยครับ
แล้วก็ขึ้นมาอีกทีนึงอ๋อเหรอคะเหมือนไหมคะ
โอ้เหมือนมากเหมือนมากเหมือนมากครับเหมือนครับเหมือน
เอาไปเล่นที่บ้านไหมคะคุณหมอ
ไม่เป็นไรครับคุณ
ค่ะ
จริงๆเหมือนหมูมากกว่านะต่อครับต่อต่อ
ครับ
ต่อฮะ
ฮะคือเราเวลาเรานอนเนี่ยเราจะมีหยุดหายใจแต่เราตอบไม่ได้เลยว่าหยุดหายใจหรือเปล่าแต่ว่านอนกรนเป็นตัวบอกง่ายๆเพราะทั้งคืนที่นอน
ค่ะ
6-8 ชั่วโมงไม่มีใครนั่งเฝ้าสังเกต
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับอย่างที่คุณแม่บอกว่าไม่นอนกรนถามว่าคุณแม่ก็สังเกตอยู่ช่วงเดียว
ค่ะ
ครับ
แต่ช่วงนอนกรนอื่น
อ๋อ
จริงอาจจะกรนก็ได้
เราตอบไม่ได้ ใช่
แต่เวลาเหนื่อยมีบ้างรู้สึกเลยอะเวลาเหนื่อยมีแบบเบา
เออ เริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้วนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ๆแต่ไม่หนักไงไม่หนัก
ทีเนี้ยบางคนเนี่ยกรนถึงขั้นที่ว่าอาจจะกรนแล้วก็ตายได้ไหมคุณเตียง
ผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ากรนเสร็จปั๊บเราก็จะหยุดหายใจหยุดหายใจก็ขาดออกซิเจน
ครับ อืม
ค่ะ
มันก็ทำให้สมองทำงาน เหนื่อยตลอดเวลาสมองขาดออกซิเจนเรื่อยๆ
อืม ครับ
มันก็จะนอนหลับแล้วไม่สดใส
อืม
นอนเหมือนนอนไม่หลับทั้งคืน
อืม ค่ะ
ตื่นเช้าไม่
อ๋อ
fresh
อ๋อ
ไม่สดใสกลางวันก็จะง่วงซึ่งมันนำพาไปต่อถึงเรื่องของโรคหัวใจหัวใจโต้
อ๋อ อ๋อ โอ
เรื่องยาวๆอีกเยอะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเรื่องนี้ชีวิตสั้น
โอ้
ตอบง่ายๆ
ล่าสุดนี้ได้ข่าวว่าเขามีการตรวจเช็คด้วยคือไปนอนค้างคืนที่โรงพยาบาลเพื่อจะเช็คอาการมันคือยังไงครับคุณหมอ
ใช่ครับ
เผื่อชมพู่จะไปลองใช้บริการ
ค่ะค่ะไปนอนสักสองสามคืน
เป็นการทดสอบการนอนต้องไปนอนสักคืนหนึ่ง
คืนเดียวพอเหรอคะ
ครับคืนเดียวพอครับคืนเดียวพอครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เราจะติดเครื่องตรวจวัดหมดเลยคลื่นสมองเป็นยังไงการหายใจเป็นยังไงเสียงกรนมากแค่ไหนใช่ฮะ
ระหว่างเราหลับ
อืม
เพราะฉะนั้น
คืน
อ๋อ
ต้องนอน1 คืนเพราะว่าจะดู1คืนที่นอน
หนึ่งเลย ครับ
ค่ะ
ว่าหลับไหมหลับแล้วหยุดหายใจไหม
ค่ะ ค่ะ
นอนกรนหนักแค่ไหนเพื่อ
เขา
อืม
จะหาทางแก้ไขต่อไป
เรียกว่าอะไร sleep test หรือเปล่า
sleep test ครับ
sleep test ก็จะต้องมีสายเสยอะไรมาปัดเต็มไปหมดถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อื ม
ต้องไปลองต้องไปลองเพราะ
สงสัยไหมครับว่าจะหลับไหม
เออ
นั่นน่ะสิ
หลับครับหลับส่วนใหญ่เลยที่เห็นมา
เพราะว่ามันจะมาแปะปอะไรเต็มตัวไปหมดเลยแล้วมันจะหลับได้หรือเปล่าแต่หลับได้
ใช่ใช่ หลับได้ครับ
อ่ะทีนี้เรามาเข้าวิธีง่ายๆดีกว่านะครับหลักง่ายๆ2วิธีในการที่เราจะนอนแล้วไม่กรน
ครับ
มีวิธีไหนบ้างครับหมอ
จริงๆนอนแล้วไม่กรนเลยคงยาก
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่เราคงลดอาการต่างๆลงไปเราต้องเริ่มต้นก่อนว่านอนกรนเนี่ยคือการอุดกั้นทางหายใจตั้งแต่จมูกคอ
อืม ครับครับ
นะครับทำให้กรนนั่นก็แปลว่าจมูกตันด้วยเหตุผลใดก็ตามภูมิแพ้
ครับ
โพรงจมูกอักเสบ
ครับ
เป็นหวัด
ครับ
นะครับก็จะเกิดเรื่องหรือในรายที่
ค่ะ
มีลักษณะของ อ้วน
ครับ
นะครับทำให้ลิ้นค่อนข้างใหญ่ข้างในนอนแล้วมันก็จะกดลงข้างล่างเพราะฉะนั้น
ผมแน่เลย
pattern เนี่ยเวลาเรานอนลงไปปั๊บถ้านอนหงายอย่างท่าเมื่อกี้ครับชัดเจนนอนหงายโคนลิ้นก็จะตกลงไป
ครับ อ่ะสมมุติว่าเรานอนหงายใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้นี่เราได้กลายเป็นรายการสโมสรสุขภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ
อ่ะก็ดีก็ดี
โอเคเอามานะฮะสมมติเรานอนหงายนะฮะแล้วยังไงต่อ
ครับ ลักษณะโคนลิ้นครับแถวนี้มันจะตกลงไปตามน้ำหนัก พอตกลงไปปั๊บมันก็ทำให้เกิดเสียงกรน
โอ้
ครับทางแก้ง่ายๆคือนอนตะแคงให้ได้อันนี้
ดังมากอ่ะ
อ่ะนอนตะแคงนอนตะแคง
เกินไป ครับแต่ปัญหาคือทั้งคืนใครจะบังคับตัวเองให้นอนตะแคงได้ตอนหลับ
นั่นน่ะสิคะไม่รู้ตัวแล้วไง
ใช่ครับเราก็ต้องหาอุปกรณ์มาบังคับ
ก่อนอื่นนะพวกคุณหมอนอนตะแคงต้องนอนตะแคงฝั่งไหนฮะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่งไหนก็ได้ครับเพื่อให้โคนลิ้นไม่ตก
เขาบอกว่าห้ามนอนตะแคงฝั่งซ้ายเพราะมันจะนอนทับหัวใจไม่ใช่เหรอฮะ
เกี่ยวไหมคะ
อ๋อไม่ครับนิดเดียวปัญหาน้อยครับอันนั้น
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
ไม่เยอะครับ
ทำไงฮะคุณหมอ
เอานอนตะแคงครับ
นอนตะแคง
วิธีง่ายสุดก็คือเราก็ต้องหาอะไรมาบังคับอย่างเช่นหมอนข้างง่ายสุดนะครับขออนุญาต
ครับ เร
อ่า
สักข้างหนึ่ง
ากอดแฟนได้ไหมครับ
เออ
กอดแฟนไปข้างหนึ่ง
อ่ะโอเค
ครับอีกข้างหนึ่งดันหลังไว้
คุณประจักษ์ก็
วันนี้ดาอ่ะอย่างนี้ป่ะครับ
นะครับ สองอันครับนอนอันหนึ่งหน้าอันหนึ่งหลัง
ไหนจ๊ะที่รักที่รักเอามาสิ
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ที่รัก
ครับง่ายสุดครับ
อย่างเงี้ยเหรอฮะ
เรา control เลย มันก็จะทำให้เราไม่สามารถกลิ้งได้
อ้าว
อ๋อก็คือบล็อกหลังเราไว้แล้วก็
อ๋อ
ใช่ครับ
ข้างหน้าเราก็กอดไว้
แต่ถ้าเราขยับนิดนึงมันก็เด้งแล้วไม่ใช่เหรอครับคุณหมอ
ก็ต้องอยู่ใน position พอสมควร
อ๋
อื
ครับ
อแ
ม
นะฮะ
ต่ถ้าเกิดว่ามีแฟนทั้ง ต้องเป็นสามีภรรยากัน
ค่ะ
นอนเกาะกันได้
เออนอนกอดกันได้
แล้วข้างหลังทำไง
ข้างหลังก็หาใครมากอดอีกคนนึง
โอเคมาบล็อกหลังไว้นะฮะดีมากเลยนะ
เออใช่
ครับ
อันนี้คือเทคนิคแรก
นี่คือเทคนิคแรกครับซึ่งง่ายแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันเลื่อนได้
ครับผู้ชายและผู้หญิงใช้ได้
มันเลื่อน
ครับ
มันเลื่อนได้อันที่สองเทคนิคที่
ได้ค่ะ
ครับ
สองเราหาอุปกรณ์ช่วยง่ายๆ
ครับ
จริงๆลูกเทนนิสเนี่ยทุกคนมี นะครับจริงๆยาก
ครับ
ครับลูกเทนนิส
ลูกเทนนิส
นะครับ
ลูกเทนนิสเนี่ยนะฮะ
ลูกเทนนิสธรรมดาครับเขาเรียก snore ball จริงๆแล้ว
snore
ศัพท์มัน
อ่
ball
snore ball
า
snore คือนอนกรนนะครับเอาลูกเทนนิสเนี่ยติดบริเวณหลังคอนะครับอันนี้พอเราดูง่ายๆว่าติดง่ายๆก็แค่นี้ครับ
ครับ ครับ
ติดเข้าไปนะครับขออนุญาตเราติดอยู่ตรงนี้ ปึ๊บเข้าไป
ค่ะ
ทำไมเราต้องติดข้างหลังครับเพราะอะไรครับ
มันจะบังคับให้เรานอนหงายไม่ได้
อ๋อมันนอนแล้วมันก็จะค้
อ๋อ
มันจะค้ำถูกต้องครับง่ายกว่าเยอะ
ำอ๋อ ถ้าที่บ้านไม่มีลูกเทนนิสลูกบาสอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะมาติด
โบลิ่งเลยดีไหมฮะลูกโบลิ่งเลยดีไหมฮะ
โอเคค่ะ จะใหญ่ไป
เวอร์จริงๆลูกเทนนิสกำลังดีนะครับ
มันเป็นอุปกรณ์หนักไป ครับเราจะติดเข้าไปที่เสื้อง่าย
ครับ
ค่ะ
นิดเดียวนะครับขออนุญาตมัน
อ๋อ
ลองดูเลยครับคุณหมอสมมติ
ติดคล้ายอย่างนี้ครับ สมมตินะครับ
ครับ
เอาลูกเดียวก็พอครับ เอาง่ายๆเลยครับอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
ครับ
จะมีค้ำไว้แล้วเวลา
แล้วก็นอน
สมมติเรานอนใช่ไหมครับ
นอน นอนลงไปปั๊บ
ครับ
โอ้ยมันจะรำคาญ
รำคาญ
ครับมันก็จะบังคับตะแคง
มันจะต้องตะแคง
ต้องตะแคง
มันต้องตะแคง
ก็หายหมด
อ๋อ
โดยอัตโนมัตินะฮะ
ปัญหา
อ๋อ
ครับ
โอเค
โอ้
นะฮะ
อึดอัดมากอึดอัดมาก
ใช่ไหมมันยังไงก็ต้องตะแคงเนาะ
ก็จะเอาหมอนรอง
จริงๆจริงๆมันก็จะมีสองท่าหลักๆด้วยกันสองวิธีด้วยกันใช่ไหมฮะหลักๆ
บังคับตัวเอง
จริงๆครับวิธีแล้วแต่ apply จริงๆแล้วแต่จะปรับปรุงนะฮะแต่จริงหลัก
ครับคุณหมอเชิญทางนี้ดีกว่าครับนั่งด้วยกันเลยครับบนเตียงครับ
ได้ครับ
คุณหมอไม่ว่ากันใช่ไหมเราขึ้นเตียงพร้อมกัน3คนอ่ะ
ครับครับ
วิธีมันง่ายๆไม่ใช่เหมือนนั่งบนเตียงอ่ะ
เข้าใจ
ครับ
คือวิธีมันคือนี่คือ2วิธีหลักๆ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องบนเตียงเนี่ยมันมีวิธีอื่นไหมฮะ
หมายถึงวิธีการดูแล
การดูแลตัวเอง
จริงๆนอนกรนอย่างที่ผมบอกไปแล้วต้นเหตุมันมาจากเรื่องของการที่เรามีจมูกตันมีทางเดินหายใจตันเรา
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องไล่ตามสาเหตุแหละครับ
อืม
จมูกตันภูมิแพ้เราก็คงต้องรักษาภูมิแพ้
อืม
นะครับภูมิแพ้สิ่งที่ดีที่สุดในการรักษาก็คือการ รักษาสุขภาพที่ดี
อืม
หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ที่ดีแล้วค่อยว่ากันเรื่องยา
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับข้อที่2คืออ้วน
ครับ
นะครับก็ต้องลดน้ำหนัก
อืม
นะครับซึ่งอันนั้นก็คงเป็นอีก factor หนึ่งว่ากันเรื่องยาวเรื่องลดน้ำหนักคงเป็นเรื่องใหญ่
อ่า อืม
ค่ะ
อ่า
ครับ ใหญ่ๆผมว่าจะมีอยู่แค่2 point หลักๆแต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าไม่นอนกรนหลังจากทำไปแล้วอันที่1อันที่2การนอนกรนน้อยลงก็ยังมีปัญหาต่อมาคือเรื่องสุขภาพแปลว่าหยุดหายใจหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งอันนั้นเราคงต้องมานั่งคุยกันต่อว่าถ้าหยุดหายใจเราจะแก้ไขยังไง
อืม
นอนกรนจริงๆผมว่ารำคาญคนข้างเคียง
อืม
พอรับได้สามีภรรยาพูดคุยกันพอได้หาทางออกได้แต่หยุดหายใจเป็นปัญหาสุขภาพส่วนตัว
อืม ครับ
อ
โอื
อัน้นั้นเรื่องใหญ่กว่า
ม
อ่า
นะครับอันนั้นเรื่องใหญ่กว่า
ค่ะ
ผมเข้าใจละรายการสุขภาพเวลาเขามีพิธีกรแล้วก็มีแขกเขาจะโอ้ อา
เออแต่มันต้องทำนะฟังแล้วรับรู้ไงเออ
โอ้ อา ฟังแล้วรับรู้ไงเพราะไม่รู้จะต่อยังไงเพราะว่าเป็นข้อมูลซึ่งนำไปใช้ได้จริงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์พงศธรมากนะครับ
ขอบคุณนะค
สวัสดีครับ
ที่แวะมานะฮะจะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของลูกเทนนิสเนี่ยผมก็มีเคล็ดลับด้วยเหมือนกันจริงๆลูกเทนนิสสามารถจะช่วยทำให้หลังคุณหายปวดได้คือผมเป็นโรคหลังเกร็งไง
ะ หลังเกรง
ช่วงปีที่ผ่านมาใช่หลังเกร็งแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่มากเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโชว์ให้ดูว่าทำยังไงให้หายปวดหลังกับลูกเทนนิสครับคุณผู้ชมสักครู่เดียวครับคุณแม่ครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
เช้าดูวู้ดดี้